Chapter 10 วิถีสมสู่ของโอเมก้า ร่างของชายแปลกหน้าสองคนแต่งตัวด้วยผ้าไหมชั้นดี ถึงไม่มีสีสันฉูดฉาด แต่ก็ดูแตกต่างจากชาวบ้านในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ซึ่งส่วนใหญ่จะสวมผ้าดิบสีตุ่น หรือถ้าเป็นผู้หญิงสวมกระโปรงก็จะมีรอยปะรอยเย็บอยู่ตามชาย สิ่งที่น่าแปลกอีกอย่างที่ปรินซ์สังเกตก็คือ บ้านเรือนในเมืองนี้จะปลูกแบบติดๆกัน และบ้านหลังหนึ่งจะอยู่กันหลายคน ชาวเมืองนี้ถึงแม้จะมีหน้าตาคมขำ แต่เนื้อตัวกลับสกปรก รูปร่างเล็กกว่าชาวเมืองหลวงอย่างฮันเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อีกทั้งยังมีผิวคล้ำจากการตากแดดขายแรงงานแลกค่าจ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อประทังชีวิต นายแน่ใจเหรอว่ามาถูกที่ ปริ้นถามย้ำ เมื่อเห็นสายตาชาวบ้านเพ่งมองมาที่พวกเขาสองคนด้วยสายตาพิศวง ตอนที่พวกเขาย่างก้าวเข้าไปในเขตเมืองตอนแรกๆซึ่งต้องผ่านตลาดเล็กๆหน้าเมือง คราวนี้ปริ้นเริ่มเข้าใจว่าทำไมฮันเตอร์ถึงสวมชุดสีดำทั้งตัวและพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับชาวบ้านมากที่สุด ถึงอย่างนั้นร่างกายสูงกำยำของฮันเตอร์ก็โดดเด่นเตะตาชาวเมืองทุกคน ทำเอาทั้งเด็กหนุ่มเด็กสาวต่างหยุดมองฮันเตอร์ด้วยแววตาชื่นชม บ้างก็ยักคิ้วหลิ่วตาเชิญชวนให้พวกเขาเข้าไปในบ้านทั้งๆที่ไม่ได้เคยรู้จักมักจีกันมาก่อน แน่ใจ อย่าถามมากได้ไหม ฮันเตอร์เอียงคอต่อปริ้นและดุนหลังเขาให้เดินเร็วขึ้น จนกระทั่งพวกเขาเดินผ่านตลาดเข้าสู่ตรอกแคบซึ่งมีทางแยกเข้าสู่ซอกระหว่างตึก ที่ชาวบ้านใช้เป็นที่วางถังขยะขนาดใหญ่ อย่านะ ออกไป เสียงเด็กหนุ่มตัวเล็กอายุไม่น่าจะถึง16ปีเต็มตะโกนร้องขอความช่วยเหลือพร้อมกับพยายามปัดมือของชายหนุ่มอีกสองคนที่จับแขนของเขาตรึงกับผนังปูนไว้ ในขณะที่มีชายหญิงอีกสองสามคนยืนดูอยู่ไม่ห่างแต่ไม่ยอมเข้าช่วยเหลือ เฮ้ย ปรินตะโกนทำท่าจะวิ่งเข้าไปห้ามแต่ถูกฮันเตอร์รั้งแขนไว้อย่างรวดเร็ว อย่า ปรินถลึงตาต้านคำสั่งของฮันเตอร์ด้วยสีหน้าผิดหวังพร้อมกับหันกลับไปมองเด็กหนุ่มซึ่งตอนนี้ถูกพวกเบต้าฉีกเสื้อผ้าออกจากร่างจนเนื้อตัวล่อนจ้อน เด็กหนุ่มยังคงกรีดร้องสุดเสียงน้ำหูน้ำตาไหล หนุ่มเบต้าคนแรกพอเห็นรูปร่างของเด็กหนุ่มสวยงามสะอาดบริสุทธิ์ก็ยิ่งกำเริบ พวกมันกำลังจะข่มขืนเด็กคนนั้น มนุษย์โลกไม่เคยเห็นเหยื่อผู้อ่อนแอถูกกระทำชำเราแบบอุกอาจเยี่ยงนี้มาก่อนทำให้เขาเลือดขึ้นหน้าที่หนักกว่านั้นนอกจากผู้ชมจะไม่ยื่นมือเข้าช่วยแล้วยังมองเหมือนอยากรอต่อคิวเด็กน้อยอีก ถ้าเจ้าเข้าไปช่วยเจ้าต้องล้มไอ้เบต้าสองตัวนั้นให้ได้ และถ้าเจ้าทำสำเร็จเจ้าต้องรับเด็กคนนั้นเป็นเมีย อยากมีเมียมากหรือไง ฮันเตอร์ยกมือขึ้นปิดจมูกเมื่อกลิ่นฟีโรโมนของเด็กหนุ่มที่คงจะเริ่มติด heat เป็นครั้งแรกกำลังส่งกลิ่นรันจวนเพื่อดึงดูดอัลฟาหรือคนที่มีอำนาจสูงที่สุดเป็นคู่ครอง โชคดีที่กลิ่นฟีโรโมนไม่เคยทำให้ฮันเตอร์มีความกำหนัดเหมือนอัลฟาคนอื่น ไม่เช่นนั้นเขาเองก็คงจะเป็นอีกคนหนึ่งที่วิ่งเข้าไปร่วมวงแย่งโอเมก้านายนั้นด้วย นายก็เห็นอยู่ว่าเด็กมันไม่ยินยอม อย่างน้อยก็เข้าไปห้ามแล้วก็แยกย้ายต่างคนต่างไปอ่ะ นายเป็นถึงเจ้าชายของเมืองนี้จะไม่ทำเหี้ยอะไรเลยหรือไง ปรินจำเวทมนต์ที่ฮันเตอร์เคยสอนไว้ได้ เขาดึงสร้อยเงินออกจากคอเตรียมตัวจะใช้อาวุธชิ้นเดียวที่เขามีอยู่เข้าต่อกรกับพวกฝูงมนุษย์หมาป่าโดยไม่สนใจว่าพวกมันจะมีพวกและพลังมากกว่าเขากี่เท่าตัว พวกเราถึงมีกฎหมายให้โอเมก้าลงทะเบียนแล้วเก็บตัวอยู่กับอเล็กซานดราจนกว่าพวกเขาจะมีอัลฟาคุ้มครอง ฮันเตอร์ตวาดแล้วรวบไหล่ของปรินซ์มาแนบไว้กับตัวเพื่อไม่ให้มนุษย์โลกทำอะไรโง่ๆเพราะต่อให้สร้อยเงินของปรินซ์สามารถทำร้ายเบต้าที่กำลังแทรกอวัยวะเข้าช่องหลังของเด็กโอเมก้าได้จริงแต่เขาก็ไม่ไวพอที่จะต่อกรกับเบต้าที่เหลือได้อยู่ดีแล้วยิ่งถ้าต้องสู้กับอัลฟาด้วยล่ะก็ ดูนั่น ฮันเตอร์จับใบหน้าของปรินซ์ให้มองไปที่กลุ่มเบต้าซึ่งกำลังทำสงครามชิงนายโอเมก้าอีกครั้ง คราวนี้อัลฟาหนุ่มคนหนึ่งวิ่งเข้ามากระชากคอของเบต้าทั้งสองตัวออก อัลฟาหอนขู่เสียงดังเป็นเสียงหมาป่า เบต้าที่เห็นท่าทางซ่าๆในตอนแรก กลับก้มหน้าหงอรีบคุกเข่าลงกับพื้นปล่อยให้อัลฟาผู้มาใหม่ได้ครองร่างของโอเมก้าแทน เด็กหนุ่มโอเมก้าเริ่มมีสีหน้าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะดูเหมือนเขาจะได้อัลฟาที่พึงใจกว่าเบต้ากลุ่มแรก ยิ่งโอเมก้าขัดขืนมากเท่าไหร่ฟีโรโมนก็จะยิ่งส่งกลิ่นรุนแรงและแพร่กระจายได้ไกลขึ้น นี่เป็นวิถีของการเรียกอัลฟาของโอเมก้า ฮันเตอร์ขมวดคิ้วแต่ก็รู้สึกโล่งอกในเวลาเดียวกันที่ปรินซ์ไม่ต้องเสี่ยงชีวิตเข้าไปวุ่นวายกับธุระของโอเมก้าหนุ่มนายนั้น เพราะถ้าปรินซ์เกิดเข้าไปก่อเรื่องเข้าจริงๆ ฮันเตอร์รู้ดีว่าเขาต้องเข้าไปช่วยปรินซ์อย่างแน่นอน และเมื่อนั้นเขานั่นแหละต้องเป็นฝ่ายรับหนุ่มโอเมก้าเข้าตำหนักเป็นเมียที่ไม่สมยอมของเขาอีกคน อ๋อปรินซ์อ้าปากทำหน้าเก้อใส่ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ยกคิ้วข้างหนึ่งขึ้นสูงเหมือนกำลังสื่อความในใจว่า ก็กูบอกมึงแล้วไปต่อกันได้ยัง หรืออยากจะดูพวกเขาทำกันก่อน ฮันเตอร์ถามอย่างกวนๆมองทำเหี้ยอะไรอ่ะ เสียลูกตา ปรินซ์ส่ายหัวแล้วเดินนำฮันเตอร์ไปทั้งที่ก็ไม่รู้ว่าจุดหมายอยู่ที่ไหน ส่วนฮันเตอร์ที่เดินตามนั้นพลันอมยิ้มออกมา สถานที่ที่ฮันเตอร์ได้รับข่าวสารมา เป็นบ้านไม้หลังไม่เล็ก แต่ก็ไม่ใหญ่เหมือนบ้านในเมืองหลวง ทว่าประตูบ้านถูกปิดตาย พร้อมกับมีป้ายกระดาษติดเป็นรูปกากบาทห้ามไม่ให้ผู้ใดบุกรุกเข้าไป ฮันเตอร์แกะป้ายกระดาษออก แล้วใช้มือกระตุกกุญแจเพียงไม่กี่ครั้ง กุญแจก็ถูกกระชากออก แสดงให้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของราชาอัลฟา และเมื่อประตูถูกเปิด ตราสัญลักษณ์ที่มีรูปหมาป่าเรียงกันเป็นวงกลมก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขา รูปหมาป่า3ตัววาดแบบเดียวกับรอยสักที่อยู่กลางสะโพกของปรินซ์ ที่แตกต่างกันมีอยู่อย่างเดียวคือ รอบๆรูปหมาป่ามีกรอบวาดเป็นวงกลม และภายในกรอบมีตัวหนังสือเขียนไว้3ตัว อัลฟา เบต้า โอเมก้า ปรินซ์มองรูปภาพกลางผนังห้องด้วยสีหน้าซีดเซียว แล้วหันกลับไปจ้องตาฮันเตอร์ นายเล่นตลกเหี้ยอะไรอ่ะ กูไม่ขำนะเว้ย